ส่งลูกเรียนหนังสือจนจบปริญญา มีบ้าน มีรถ ได้ซื้อที่ดินที่นา ก็ก็คันนี้แหละ
อันนี้มันรถหมานตัวนี่จะมาขายคืนให้ลุงนิรันดร์เอามาเทิร์นแล้วก็จะเอาคันใหม่จากลุงนิรันดร์กลับบ้าน อาชีพที่คุณแม่มาออกร็อคโค่เนี่ยที่เอารถมาเทิร์นเนี่ยอาชีพที่ว่าส่งลูกจนโตจนอะไรเนี่ยอาชีพคุณแม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
แต่ก่อนขายผัก
ขายผักอยู่ในอีสาน
อ่าอยู่ไทยอีสานแล้วแล้วคันนี้ล่ะคันใหม่
เป็นแม่ค้าขาย
อาชีพอะไร
ขายของเหมือนเดิมนั่นแหละ
ขายผักขายหมูขายไก่
ใช่
ขายหมดเลย เอาง่ายๆตลาดเคลื่อนที่คันนี้จะเอาไปทำตลาดเคลื่อนที่ไหมร็อคโค่เนี่ย
ไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าคันนี้มันเอาเข้ามาแล้วมาซื้อครั้งแรกมาวันนี้ก็ได้คันนี้เลย
เออ ไม่แวะที่อื่น
ไม่ไปที่อื่น
ใจอยู่ที่รุ่งนิรันดร์แล้ว
ใจอยู่ที่โรงนิรันดร์
ขับมาคนเดียวตลอด ยี่สิบเอ็ดปี
ขับคนเดียวตลอด
จะไม่คิดถึงเหรอคะอย่างเงี้ย
เมื่อคืนนอนไม่หลับสงสงสารมันเพราะว่ามันเลี้ยงลูกทำเลี้ยงลูกมาจนโตแล้วตั้งแต่ลูกเล็กแล้ว
เออ วันนี้เดี๋ยวหนูจะดูแลเอากลับมาดูแลต่อที่รุ่งนิรันดร์นะ ส่วนคันนี้ก็ให้เป็นรถหมานคันใหม่ รถเฮงของคุณพ่อคุณแม่ หนูขอมอบพระให้นะคะ เป็นสิริมงคลให้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ค้าขายร่ำรวยเฮงๆ โกยเงินโกยทองแล้วมาซื้อรถกับหนูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุ